สวัสดีครับ ในการเขียน game นะครับ หรือว่าสร้างงานจากโปรแกรม Scratch นั้นนะครับ นอกจากเราจะเขียนโค้ดนะครับในตัว Scratch เองแล้ว เรายังสามารถนะครับนำอุปกรณ์ภายนอกนะครับ มาเชื่อมต่อเพื่อให้การเขียนโค้ดของเราเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นนะครับ นั่นคืออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Microbit นะครับ ถ้าเรามี Microbit แล้วอยากจะเชื่อมต่อกับโปรแกรม Scratch นะครับ เพื่อเขียนคำสั่งนะครับ ให้ทำงานตามที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ URL หรือว่าชื่อเว็บไซต์เข้าไปที่ scratch นะครับ .mit.edu นะครับ แล้วก็ /microbit นะครับ ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับเลื่อนหน้าจอลงมา ตรงนี้จะมีคำว่า install Scratch link นะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม Scratch Link ซะก่อนนะครับ คลิกที่ Direct Download ตรงนี้เลยก็ได้นะครับทีนี้จะพาดาวน์โหลดเลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ Direct Download ครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะนะครับถามว่าคุณจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ไฟล์เป็นแบบ zip นะครับ ให้เรากดปุ่ม Save ได้เลยครับ ในที่นี้ผมเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ไฟล์ที่เป็น zip นะครับ จากนั้นทำการติดตั้งโดยการดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่ม finish นะครับ ถือว่าเป็นการติดตั้งโปรแกรมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปิดหน้าต่างนี้ไป เสร็จแล้วให้เราทำการรันโปรแกรมนี้นะครับ มาที่ start นะครับ แล้วก็นะครับมาที่โฟลเดอร์ Scratch Link นะครับ Scratch Link แล้วก็จะเห็นไอคอน Scratch Link อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกรันโปรแกรมได้เลยนะครับ เราจะต้องรัน Scratch Link ทุกครั้งนะครับ เวลาเราจะใช้ Microbit ร่วมกับ Scratch นะครับ เมื่อรันเสร็จนะครับ เราจะเห็นไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับ Scratch Link นะครับ อยู่ขวามือล่างตรงนี้นะครับพร้อมแบบนี้ถือว่าพร้อมที่จะทำงานแล้ว จากนั้นนะครับให้เลื่อนหน้าจอในเว็บลงมาอีกนะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ เขาบอกว่าให้เราติดตั้ง Scratch Microbit เป็น hex file นะครับ โดยการให้ดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน เพื่อจะดาวน์โหลดไฟล์นี้ครับ จากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เป็นไฟล์ WinZip เหมือนกันนะครับ กดปุ่ม Save ได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์นี้เสร็จนะครับ ให้เราทำการระเบิดไฟล์หรือว่าแตกไฟล์ออกมาเหมือนกันนะครับ โดยการคลิกที่ไฟล์ zip จากนั้นก็ extract หรือว่าแยกไฟล์นะครับ ในที่นี้ของผมเก็บไว้ที่ desktop folder Scratch Microbit นะครับ กดปุ่มโอเค เมื่อทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Explorer นะครับ ในเครื่องของเรานะครับ ไปที่ Desktop นะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์นะครับที่เราแตกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ Scratch Microbit จะเห็นไฟล์นี้อยู่นะครับ 1 ไฟล์ จากนั้นให้ทำการเชื่อม Microbit นะครับเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งจะทำให้เรานะครับเห็น Drive 1 ตรงนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราเชื่อม Microbit เข้ากับโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ทำการนะครับโหลดไฟล์นี้ลงที่ Microbit นะครับ วิธีการง่ายสุดก็คือคลิกเมาส์แช่ไว้ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ Microbit แบบนี้ เป็นการ Copy ไฟล์นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการนะครับย้ายไฟล์นี้หรือว่า Copy ไฟล์นี้ลง Microbit เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับลำดับถัดไปนะครับขั้นต่อไปเขาก็บอกว่าให้เราเปิดโปรแกรม Scratch แล้วก็ทำการเพิ่ม extension หรือว่าส่วนขยายของ Microbit เข้ามาใน Scratch นั่นเองทีนี้เราก็กลับมาที่ Scratch ครับ ไปที่ตรงนี้ครับซ้ายมือล่างนะครับก็คือ add extension นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้มาคลิกที่ Microbit ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะทำการค้นหา Microbit ของเรานะครับ กรณีที่ค้นหาไม่เจอนะครับ แสดงว่าเรายังไม่เปิด Bluetooth ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้มาที่นะครับแว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วพิมพ์คำว่า Bluetooth ลงไปนะครับ กรณีที่ยังไม่เปิดนะครับ Bluetooth แล้วก็ไปทำการเซต Bluetooth ก็คือให้มันเปิด Bluetooth นั่นเองนะครับตอนนี้ Bluetooth ของผมเป็น off อยู่นะครับ ผมก็จะทำการเปิด Bluetooth ขึ้นมานะครับ ให้เป็น on โอเคนะครับ ตอนนี้ Bluetooth ในคอมพิวเตอร์ของเราเปิดเรียบร้อยนะครับจากนั้นจะทำการ refresh ใหม่นะครับ เพื่อให้มันมองเห็น Microbit ของเรานะครับจากนั้นนะครับก็จะมองเห็นนะครับเมื่อเราเปิด Bluetooth เรียบร้อยนะครับมันก็จะมองเห็น Microbit ของเรานะครับ พร้อมกับจะมีปุ่ม Connect ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็คลิกที่ Connect ได้เลยครับ เมื่อ Connect เสร็จนะครับ ก็จะมีปุ่ม Go to Editor นะครับ เราก็คลิกมาที่ Go to Editor ได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับบล็อก Microbit นะครับเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานควบคุมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งให้กดปุ่ม A กดปุ่ม B พวกนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาทดสอบคำสั่งนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ Scratch นะครับยังไม่มีคำสั่งใดๆนะครับ ผมจะลองโค้ดคำสั่งใน Scratch ก่อนนะครับ ที่จะมาควบคุม Microbit ทีหลังนะครับ จะมาที่ Event นะครับ ลากธงเขียวออกมา จากนั้นนะครับจะสั่งให้ตัวละครนี้ขยับขาอยู่ตลอดเวลาก็มาที่ Control นะครับ Forever นะครับ มาที่คำสั่ง Look Next Costume แล้วก็มาที่ Control แล้วก็ Wait นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก 1 วินาทีเป็น 0.25 วินาทีนะครับ ถ้าเรารันธงเขียวคลิกที่ธงเขียวนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวการ์ตูนนี้มันเดินละนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาเปลี่ยนนะครับควบคุมการทำงานด้วย Microbit นะครับ จะทำอย่างไรนะครับ เราก็นะครับมาที่ Microbit ของเรานะครับ จากนั้นสมมติว่าเราต้องการที่จะควบคุมนะครับ ให้มีการกดปุ่ม A ที่ Microbit แล้วให้มันขยับขาแบบนี้แทนการคลิกธงเขียวอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างไรนะครับ เราก็ลากนะครับ when a button press อย่างนี้นะครับลากออกมาแทนธงเขียวตรงนี้ แล้วก็ต่อบล็อกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทดสอบดูนะครับใน Microbit ของเรานะครับ ตรงนี้โดยการแตะไปที่ปุ่ม A นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้พอผมแตะไปที่ปุ่ม A นะครับ เจ้านี่ก็เดินนะครับ เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสมมุติว่านะครับเราต้องการแตะที่ปุ่ม B นะครับ ให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างไร เราก็นะครับลากมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วเปลี่ยนจาก A เป็น B ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Control Forever อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Repeat Until นะครับ ไปที่ Motion นะครับ เพื่อให้ตัวละครเดินไปข้างหน้านะครับ ก็คือ Change X นะครับ Change X เดินไปทีละ 3 ก้าวอย่างเงี้ยนะครับ จนกระทั่งเราก็มาที่ Operator แล้วก็ลากมากกว่านะครับ ใส่เข้าไปบล็อกนี้ ขอบจอนี้หรือว่า stage ตรงนี้นะครับก็คือ 240 นะครับความกว้างฝั่งขวามือ x เป็น 240 ตรงนี้เราก็บอกว่าถ้ามากกว่า 240 นะครับอะไรมากกว่าก็คือตำแหน่ง x ของ ตัวละครนะครับเราก็มาที่ motion แล้วก็มาที่ x position นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ ถ้า x position ของตัวละคร มันมากกว่านะครับมากกว่า 240 เราก็จะให้มันมาเริ่มเดินใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่นะครับ motion go to นะครับใส่บล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับ x ตรงนี้ก็จะเป็นลบ240นะครับฝั่งซ้ายมือสุด เป็นลบ240 ส่วน y ก็คือตำแหน่งเดิมนะครับ ซึ่งเราจะให้มันทำงานก็ต่อเมื่อนะครับเรากดปุ่ม B นะครับที่ Microbit นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาลองรันทดสอบดูนะครับ โดยการ กดปุ่ม B นะครับในที่นี้จะกดปุ่ม B เลยนะครับ ตอนนี้นะครับตัวละครเราก็เคลื่อนไปแล้วนะครับแต่ไม่ขยับขานะครับเพราะว่าเราไม่ได้กดปุ่ม A ด้วยนะครับทีนี้จะกดปุ่ม A ด้วย ก็เป็นการ เดินนะครับแล้วก็ขยับขาขยับแขนนะฮะ ทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่านะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราสั่งแล้วมันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นใน Microbit เนี่ยเวลาเราสั่งมันนะครับเราก็ควรจะให้มันมี display ปรากฏด้วยนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าเราสั่งมันแล้วนะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็ใน คำสั่งตรงนี้นะครับเราก็มาที่ Microbit จากนั้นก็ถ้ากดปุ่ม A อย่างเงี้ยนะครับเราก็ลาก display text ก็ได้นะครับหรือ display icon ก็ได้นะครับมาเป็นตัวโชว์ที่ Microbit นะครับ ตรงนี้ก็จะ พิมพ์เข้าตัว A ให้รู้ว่าตอนนี้คุณกดปุ่ม A อย่างนี้ก็ได้นะครับ B ก็เช่นเดียวกันนะครับ display B นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ให้รู้ว่านะครับเรากดปุ่ม B ละนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการประยุกต์นะครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นแต่จะมีผลนะครับในเรื่องของการแสดงผล แค่นั้นเองนะครับว่า อ๋อมันตอบสนองปุ่มเรานะครับเวลาเรากดปุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ โดยนะครับจะกดปุ่ม A ก่อนนะครับพอกดปุ่ม A นะครับกดปุ่ม A ตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับ เริ่มขยับละ จากนั้นพอกดปุ่ม B นะครับ กดปุ่ม B นะครับใน Microbit ของเรานะครับก็จะแสดง B เหมือนกันนะครับใน Microbit ของเราก็จะแสดง B นี่คือตัวอย่างนะครับง่ายๆนะครับในการใช้ Microbit หรือว่าการเชื่อมต่อ Microbit กับ Scratch นะครับเพื่อเขียนโค้ดหรือว่าควบคุมการทำงานนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ เพื่อการเขียนโค้ดที่สนุกขึ้นกว่าเดิมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ